สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆท่านนะครับสำหรับท่านที่กำลังให้เกียรติติดตาม รับชมคลิปนี้อยู่ สำหรับท่านที่ต้องการอยากที่ต่อเติมครัวนะครับหรืออยากสิมีห้องครัวเป็นของตัวเองนะครับโดย ราคาที่ประหยัดประหยัดแล้วก็งบถูกๆงบน้อยๆนะครับโดยที่บ่ ต้องยังยุ่งยากมากมายนะครับพี่น้องอันนี้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับบ่แม่นสร้างแต่ว่าเพียงแต่ว่า โดยโดยแนวทางที่เอาหลักการแบบว่างบประหยัด ที่สุดนะครับเราก็ใส่พื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับตรงนี้สิโล่งนะครับแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ทั้งทางนี้นะครับเออ นะครับบ่ได้ก่ออิฐนะครับอืมบ่ได้บ่ได้ก่ออิฐนะครับใส่โครงเหล็กนะครับใส่โครงเหล็กแล้วก็ อ่าส่วนอ่าตรงสั้นเตานี่ก็ อ่าว่างอ่าตรงว่างเตาหัวเตาแก๊สนี่ ก็ที่เอา อ่าแผ่นนะครับอ่า ยิบซ้ำนะครับ หนาหกมิลนะครับนี่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่ผมว่างระดับน้ำไป เป็นยิบซ้ำว่างแล้วก็เจาะเป็นหูเตานะครับสองปล่องนะครับ เอาใส่ประโยชน์ได้ทุกด้านนะครับแล้วก็ที่ด้านทั้งต้นไม้นี่เขาก็ที่เจาะให้มีช่องลมนะครับอืมช่องทางระบายลมเป็นหน้าต่างนะครับสามารถใส่ประโยชน์ได้ นะครับอืม เอาแผ่น อ่าอลูซิงนะครับ ร่อนคูเอ้ยลูกฟูกนะครับเป็นลูกฟูกอันส่วนนี้เป็นฮูดนะครับดูดควันนะครับดูดออกอากาศ นะครับคลิปนี้สิพาเบิ่งภายในซื่อๆนะครับอันนี้ใส่พัดลมสิบ สี่นิ้วนะครับดูดอากาศนะครับ ทางด้านของ เจ้าของร้านมันบอกว่าเออเอางบที่ประหยัดที่สุดแล้วก็ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ใส่งานที่ ทุกได้ทุกตารางนิ้วนะครับจัดไปครับ อันนี้โค้งหดนะครับที่ดัดแปลงเอาเองนะครับ ดัดแปลงเอาเองนะครับ นี่เสร็จออกมาแล้วเป็นสีนะครับหน้าเตานะครับอืม หน้าเตานะครับเตาสองเตานะครับ มีเตาสองเตาติดกระเบื้องนะครับก็เอา แผ่น ยิบซ้ำนะครับ หนาอยู่หกมิลนะครับยิงใส่โค้งที่ผมนี่ไว้ละนะครับส่วนหน้าต่างนี้นะครับเปิดออกเปิดเข้าก็ เปิดลงล่างให้เป็นลักษณะ โต๊ะนะครับอันนี้ก็เปิดขึ้นเทิงนะครับบานนี้เปิดขึ้นเทิงแล้วก็มีก่อนค้ำนะครับซึ่งก่อนเฮาก็ดีใส่ก่อนแบบ ง่ายๆนะครับเฮ็ดเอานะครับทุกอย่างดัดแปลงเอาเบิดทุกอย่างนะครับ เขามาในนี้ก็เอาสนใจก็ทักได้ครับ ขอบคุณพี่น้องมองไปนะครับที่เอาให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเนาะท่านใดสนใจก็ เอาเบิ่งไปเป็นแนวทางได้นะครับเด้อนะครับเบิ่งไปเป็นแนวทางนะครับ ราคาที่ ประหยัดประหยัดนะครับท่านใดที่ต้องการอยากได้ครัวนะครับจะมีครัวเป็นของท่านเองนะครับก็สามารถ เฮ็ดได้นะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณไปก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวอ่าสิเฮ็ดหยังนั้นนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับเรื่องราวทางอีสานมื้อนี้สวัสดีครับ